แผนยังคงเหมือนเดิมครับ week หน้าครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มกราคมครับแบบนี้ใครที่แบบกันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับนับ wave ห้าค้างเอาไว้ในฝั่งลงนะครับ wave ขึ้นนับ wave ศูนย์นะครับฝั่งลงยังคงได้เปรียบกว่านะครับนะแต่ด้วยความที่มันครบสองเงื่อนไขห้าแดงศูนย์เขียวแล้วนะครับจะกลับทิศได้ก็ต่อเมื่อเกิดจุดเขียวนะครับเมื่อเข้าจุดเขียวปุ๊บ entry ฝั่ง long นะครับ stop loss ห้ามปิดต่ำกว่า low เดิมนะครับซึ่งเราไม่ตอบไม่ได้ว่า low เดิมณวันนั้นจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้หรือเปล่านะแต่ณตอนนี้อยู่ที่ แปดสามสามจุดสอง นะครับอ่ะก็แปดสามสามนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดมันทำ low ต่ำลงต่อไปอ่ะก็ขยับ low ต่ำลงไป low ล่าสุดที่เกิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือแผนตัว TFEX ของเราในสัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัว TFEX นะครับ TFEX นะครับแนวนี้มากันดึกสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนนะพอดีวันนี้อาจารย์มีติดสอนนะครับก็แล้วก็ไปทานข้าวต่อด้วยนะครับนะกับทีมงานนะครับที่ได้สอนด้วยกันนะครับก็วันนี้ก็เลยกลับมาดึกหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ลืมที่จะมาไลฟ์นะครับให้ทุกคนนะครับฟังแผน wave ของเราเหมือนเดิมนะ TFEX สัปดาห์ที่แล้วนะครับจบไปตรงแถวบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า TFEX ครับระบบเราอยู่ฝั่ง short อยู่นะครับนะเรายังคง hold short ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าเงื่อนไขกลับทิศในรอบถัดไปนะครับเงื่อนไขกลับทิศคืออะไรครับห้าแดงศูนย์เขียวนะครับแล้วก็จุดเขียวนะจำได้ไหมว่าคราวที่แล้วเนี่ยไอ้ห้าแดงศูนย์เขียวเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับนะแต่เราไม่ต้องมาสนใจอะไรกับมันเพราะว่ามันไม่มีจุดเขียวปรากฏเนาะมันก็ยังทำ lower low ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ trailing ฝั่ง short มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันเกิดห้าแดงศูนย์เขียวจุดเขียวนี่แหละตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราเรียกว่าเราต้องกลับทิศมาเล่นฝั่ง long นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าเรานับ จำนวนจุดทั้งหมดนะครับตั้งแต่ hold short มาในรอบนี้นะครับเนื่องเรื่องไขเลยนะ จังหวะ hold short นะครับที่ห้าเขียวศูนย์แดงนะครับจุดแดงตรงแถวนี้นะครับห้าเขียว ห้าเขียวศูนย์แดงจุดแดงนะครับนะก็ได้ short มาตรงนี้ นะครับก็ราคาที่สะบัดนะครับว่าสะบัดก่อนแล้วกันนะสะบัดลงมาทั้งสิ้นประมาณสักห้าสิบสองจุดแต่ถ้าเรานับจาก next to next ก็คือนับจากตอนจังหวะ short เปลี่ยนเป็นหน้า long นะครับก็ต้องมาเหลือตรงนี้นะครับมาสักสามสิบสามจุดเท่านั้นเองนะครับอาจจะก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ถือว่ายังคงกำไรอยู่นะคราวนี้ระบบรอบใหม่เนี่ยอยู่หน้าฝั่ง long แล้วนะครับนะตรงนี้นะใช่ไหมอ่าคราวนี้ถัดไปสัปดาห์หน้าครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นนะครับมานับสองนะครับฝั่งลงนับหมายเลขหนึ่งใครได้เปรียบกว่ากันครับแล้วก็ถ้าอยู่ฝั่งขึ้นอยู่แล้วเนี่ยห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่สมมุติว่า ใครจะเข้ามาลองควรลองเลยไหมนะครับหรือรอจุดเป็นสีเขียวก่อนนะครับอ่าเป็นยังไงดีนะก็สามารถที่เข้ามาฟังแผนนะครับประจำสัปดาห์ได้ฟรีแล้วก็ใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ